วันนี้พาชมออฟฟิศ Google Thailand กันค่ะ เราอยู่กันที่อาคาร Park Venture บี ที เอส เพลินจิต ออฟฟิศที่นี่มีทั้งหมด สาม ชั้น คือชั้น สิบ ชั้น สิบสี่ และชั้น สิบหก ค่ะ เราชอบการดีไซน์ของที่นี่มากๆเลย มีการสะท้อนความเป็นไทยอยู่เยอะเลยค่ะ ขนาดโลโก้ยังมีเจิมเลย หลังจากลงทะเบียนแลกบัตรเสร็จแล้วเราก็พุ่งตรงมาที่โรงอาหารกันก่อน อุ๊ย มี display อะไรด้วย แวะดูนิดนึง หลังจากนั้นก็ enjoy อาหารไทยมากมายหลากหลายค่ะ ดูสิ ของกินไม่สิ้นสุดจริงๆ เราว่ามุมของคาวอาหารแอบน้อยลงนิดนึงนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ปกติจะมีหลากหลายให้เลือกเยอะกว่านี้มากๆ แต่ตอนนี้ก็เรียกว่ายังเยอะอยู่เลย มีขนมไทยด้วยเสร็จเรา มุมเครื่องดื่มก็ยังหลากหลายมากมายเหมือนเดิม ชากาแฟน้ำผลไม้ต่างๆ ทั้งน้ำส้มน้ำสกัดเย็น แถมยังมีน้ำแช่เย็นต่างๆไว้มากมาย โอ้โห ตาลายไปหมดแล้ว ดูสิ และนี่ก็คือไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ คานิมิโซะอิคุระ ตื่นเช้ามาจากบ้านเพื่อการนี้เลย อิ่มแล้วแวะไปจิบกาแฟยามบ่ายกันต่อดีกว่า มากันที่ชั้น สิบหก มุมคาเฟ่ที่มีบาริสต้าประจำอยู่ คอยชงกาแฟและเครื่องดื่มต่างๆให้เรา ส่วนวิวก็จะเป็นวิวเมืองสวยงามมากแบบนี้เลย ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นาน เวลากลับมาเห็นตึกสูงก็จะว้าวแบบนี้แหละ
ชอบมาแบบต่างชาติ
แวะมาดูอีกมุมหนึ่งของออฟฟิศกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีห้องประชุมต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็มีบาร์ขนมเครื่องดื่มอีกแล้ว <laughs> กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆ ดูสิมีทั้งผลไม้ต่างๆ น้ำซ่าน้ำอัดลมชากาแฟให้เลือกกดมากมายเลยนะคะ ที่ชอบมากคือมีน้ำขิงจินเจนให้ด้วยแหละ ส่วนขนมก็จะมีหลากหลายแบบนี้เลย อยากทานอะไรก็หยิบได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย